รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกางแผนเดิมอพยพผู้ป่วยโรงพยาบาลโซนสีแดงสี่จังหวัดหนึ่งร้อยยี่สิบราย ออกพ้นพื้นที่เหตุปะทะชายแดนไทยเขมรส่งมาช่วยเยียวยาจิตใจชาวบ้านระดมยาเวชภัณฑ์สนับสนุนศูนย์อพยพ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กระทรวงสาธารณสุขนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการรับมือของโรงพยาบาลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่มีเหตุปะทะความรุนแรงขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาว่า ขณะนี้ได้นำเอาแผนเดิมในการรับมือการปะทะความรุนแรงเมื่อครั้งที่ผ่านมานำมาปรับใช้โดยแบ่งพื้นที่ความเสี่ยงเป็นสามโซนหลัก คือสีแดงระยะห่างจากเกตปะทะ ยี่สิบ กิโลเมตร สีชมพูห่างออกมา ห้าสิบ กิโลเมตร และสีส้มห่างออกมา หนึ่งร้อย กิโลเมตร โดยขณะนี้มีการอพยพผู้ป่วยในโรงพยาบาลพื้นที่สีแดงแล้วในสี่จังหวัด เช่นจังหวัดอุบลราชธานีในโรงพยาบาลน้ำขุน โรงพยาบาลน้ำยืน และโรงพยาบาลนาจลวย จังหวัดศรีสะเกษในโรงพยาบาลกันทรลักษณ์ จังหวัดสุรินทร์ในโรงพยาบาลพนมดงรัก เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พัฒ หาและจังหวัดบุรีรัมย์ในโรงพยาบาลละหานทรายและโรงพยาบาลบ้านกรวดทั้งนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขจะต้องดูตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว นายพัฒนากล่าวต่อว่าการอพยพผู้ป่วยในพื้นที่สีแดงออกมานั้นได้ดำเนินการตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโรงพยาบาลกันทรลักษ์อพยพมามากที่สุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ รายไปอยู่ที่โรงพยาบาลปลอดภัยและให้ผู้ป่วยอาการเล็กน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ารายกลับบ้านที่เหลือก็จะมีกระจายไปที่โรงพยาบาลชุมชนที่ปลอดภัย ส่วนการส่งแพทย์ลงพื้นที่ต้องประเมินความปลอดภัยก่อนในการทำงานของแพทย์ แต่เบื้องต้นก็มีทีมแพทย์ในพื้นที่ทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์เคลื่อนที่เร็วระดับอำเภอทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรับมือกับภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์ โดยเฉพาะและทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตลงพื้นที่ไปสนับสนุน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ข้อมูลการบาดเจ็บของพลเรือนในประเทศไทยยังไม่มีรายงานเข้ามาจากในพื้นที่โดยวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา ตนจะเข้าประชุมร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขและผู้อำนวยการโรงพยาบาลในแต่ละแห่งเพื่ออัปเดตข้อมูล และวางมาตรการที่เข้มข้นขึ้นรองรับสถานการณ์ที่อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นเพราะการทำงานต้องสอดคล้องกับการประเมินสถานการณ์ของฝ่ายทหาร นายพัฒนากล่าวว่า ขณะนี้มีการสั่งอพยพประชาชนไปที่ศูนย์อพยพชั่วคราวในพื้นที่ปลอดภัยซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมีการเตรียมความพร้อมจากรอบที่แล้วมาระดับหนึ่ง ทั้งยาเวชภัณฑ์รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับศูนย์อพยพซึ่งขณะนี้ยังไม่จำเป็นต้องเปิดรับบริจาคจากนอกพื้นที่ เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวระบุว่าโรงพยาบาลในบุรีรัมย์และสนามบินเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตีนายพัฒนากล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานจากในพื้นที่ว่าเป็นเป้าหมายจริงหรือไม่เพราะตามข่าวที่ระบุว่าโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์เป็นเป้าหมาย แต่จริงๆโรงพยาบาลอยู่ห่างจากชายแดนประมาณโซนสีชมพูซึ่งอยู่ในโซนที่อพยพอยู่แล้ว เมื่อถามต่อว่ากระทรวงสาธารณสุขในฐานะหน่วยงานทางการแพทย์จะต้องออกแถลงการณ์เพื่อป้องกันการถูกโจมตีจากสงครามตามหลักสากลหรือไม่ นายพัฒนากล่าวว่าต้องรอดูส่วนกลางก่อนว่าส่วนกลางจะ action ในระดับใดซึ่งจะมีเกณฑ์ตามระดับความรุนแรงของกระทรวงการต่างประเทศอยู่อย่างระดับความตึงเครียดจากเหตุปะทะครั้งก่อนอยู่ในระดับสูงมากแล้ว ดังนั้นการออก แถลงการประณามต่างๆจะขึ้นอยู่กับกระทรวงการต่างประเทศ แต่ผมก็ได้คิดไว้อยู่เหมือนกันว่านอกจากการรักษาโรคแล้วการแสดงออกถึงจุดยืน ต้องแสดงอย่างไรบ้างแต่ขอให้ระดับบนแสดงก่อนในระดับหนึ่งถ้าเขากัมพูชา มองหน่วยการให้พยาบาลเป็นเป้าหมายก็จะยิ่งตอกย้ำว่า สิ่งที่มีข้อตกลงกันอยู่จะปฏิบัติกันได้หรือ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ